สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับน้องดรีมล้ำเลิศคาร์นะครับผมเซ็นเตอร์วันนี้นะครับผมจะก่อนจะดูตัวรถกันผมขออนุญาตฝากพิกัดร้านนะครับผมร้านจะตั้งอยู่บนถนนเลียบวารีคูขวาเขตหนองจอกนะครับผมอยู่ระหว่างซอยเลียบวารีสามสิบกับซอยเลียบวารีสามสิบสองนะครับผมอยู่ห่างจากสำนักงานเขตประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองถ้าใครมาไม่ถูกนะครับผมผมจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านบนนะครับอ่ะวันนี้ผมจะพามาดูเจ้าตัวนี้เลย Toyota Hilux Revo Single Cab สองจุดสี่ J นะครับผมปี สองพันสิบแปด มาดูกันว่าได้อะไรไปบ้าง กระจังหน้านะครับผมจะเป็นกระจังหน้าสีดำด้านนะครับผมตัดกับสีตัวรถสวยๆแบบนี้เลยแล้วจะมีตาโลโก้ แบรนด์ของ Toyota นะครับผมเป็นสีโครเมียมแล้วก็จะมีรูระบายอากาศนี่รับลมระบายความร้อน อยู่ด้านล่าง สีตัวรถจะเป็นสีขาว standard จากโรงงานนะครับผมไม่มีรอยขีดข่วนและก็ไม่เคยทำสีด้วย ไฟหน้านะครับผมจะได้เป็นระบบไฟฮาโลเจนนะครับผม ไฟตัดหมอกเราจะมีเบ้ามาให้เรียบร้อยลูกค้าสามารถเสริมเติมแต่งเองได้เลย ล้อนะครับผมเราจะให้เป็นล้อกระทะพร้อมบรรทุกสี่วงสี่ยางสี่เส้น ยางใหม่ๆแบบนี้ใช้งานยาวๆนะครับผม กระจกด้านข้างจะเป็นสีดำด้านนะครับผมตัดกับสีตัวรถแล้วจะมีโลโก้ Hilux สีโครเมียมอยู่ตรงนี้ไฟเลี้ยวทับทิมซ้ายขวามีให้พร้อม กันสาดนะครับผมคิ้วกันสาดเราก็มีให้นี่ไม่ต้องไปติดเพิ่มเลยผมมาพามาดูภายในกัน ด้านในตัวนี้นะครับผมจะเป็นระบบปรับไฟฟ้าแล้วทั้งสองฝั่งนะครับผมพวงมาลัย power สี่ก้าน Airbag สามลูกนะครับผมจะอยู่ตรงพวงมาลัยตามด้านคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะครับผม จอจะเป็นจอ touch screen นะครับผมส่วนแอร์จะเป็นแอร์ระบบอนาล็อกตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับผม เบาะหนัง สีดำ ไม่แตกไม่ปรินะครับผมผ้าหลังคาอยู่ครบนี่ถุงคลุมกระจกด้านบนยังอยู่ ระบบไฟติดทุกจุดนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวผมพามาดูส่วนของตัวด้านกระดูกงูเม็ดอาร์คขออนุญาตแกะให้ดูนะครับผมตัวนี้ลูกค้าอาจจะถามว่าอ่ามันช่วยอะไรคือลูกค้าคนไหนที่ดูรถไม่เป็นเราดูตรงนี้เป็นจุดแรกก่อนเลยว่าเคยเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า กระดูกงูเม็ดอาร์คต้องเรียงรูกลมคมชัดเรียงสวยแบบนี้นะครับผมตัวสีตัวรถกับตรงนี้จะไม่ผิดเพี้ยนกันเลย ต่อไปเดี๋ยวผมพามาดู ที่ทำมาหากินของรถกระบะตอนเดียวในยุคนี้ก็คือ ตู้ทึบนะครับผมตัดใหม่มือหนึ่งตรงรุ่นจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อย ตัวนี้สติกเกอร์ยังใหม่อยู่เลยยังไม่แกะเลยนี่ยังใหม่ แผ่นสะท้อนแสงอยู่ครบนะผมไฟใช้ติดทั้งไฟบนและไฟล่างนะครับผมติดทุกระบบเดี๋ยวผมพามาดูภายในกัน ด้านในนะครับเราจะบุไม้อัดหนา สี่มิลสี่ด้านใหม่ๆแบบนี้เพื่อกันการรั่วซึมและไหลของของเหลวอย่างเช่นฝนไม่ให้โดนสินค้าของคุณภายใน แม็กไลเนอร์ใหม่ๆแบบนี้สวยๆ มาดูทางด้านนอกกันบ้างด้านหลังนะครับผม จุดเด่นของ Toyota ตัวใหม่เลยคือไฟเนี่ยครับตอนกลางคืนถ้าเปิดปุ๊บเราจะเห็นเลยว่ามันจะเป็นเลขสาม จุดเด่นให้รู้เลยว่าคันนี้เป็น Toyota ปีใหม่ Hilux Revo แน่นอน โลโก้ Toyota Hilux Revo อยู่ครบนะครับผมต่อไปเดี๋ยวผมพามาดูอีกฝั่งหนึ่งทางด้านของตัวรถด้านข้างนะครับผมสีจะไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับผมตัวนี้อาจจะมีเลอะบ้างเพราะเรายังไม่ได้ทำความสะอาด ต่อไปเดี๋ยวผมพามาดูส่วนของห้องเครื่อง ว่าห้องเครื่องสวยแค่ไหน อ่าขออนุญาตเปิดสักครู่นะครับผม Toyota Hilux Revo คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับผมลูกค้าคนไหนที่ต้องการแต่ว่าไม่สะดวกมาที่ร้านเราบริการเซ็นไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้าน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยและมีบริการส่งรถด้วย เดี๋ยวผมเปิดให้ดู คันนี้นะครับผมนี่ฝาครอบเครื่องใหม่ๆเลยนี่ผมรูปให้ดูเลย ไม่มีคราบรั่วซึมของน้ำมันนี่แบตลูกใหม่นะครับผมแผ่นเพจเดิม กราวยาแนวเดิมยังอยู่ครบนะครับผมจุดแต้มมาร์คของโรงงานอยู่ครบ อ่า ระบบเบรก เอ บี เอส น็อตไม่มีแกะเกาหรือขันไขนะครับผมไม่เคยแกะไปทำฝาอ่าไม่เคยแกะไปทำสี ชนวนกันความร้อนอยู่ครบสติกเกอร์เดิมจากโรงงานรูกลมคมชัดทุกรูนะครับผมคานหน้าเดิมๆแบบนี้อาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างอ่า แสดงถึงว่ารถเราอ่ะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอน ต่อไปเราจะมาสรุปราคาของเจ้าตัว Toyota Hilux Revo Single Cab สองจุดสี่ J คันนี้นะครับผมราคานะครับผมจะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทหรือเริ่มต้นผ่อนเบาเพียง หกพัน บาทเท่านั้นเองลูกค้าคนไหนสนใจอยู่อย่ารอช้านะครับผมรถสวยๆและดีแบบนี้ติดต่อได้ที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์เลยนะครับ